วิดีโอแนะนำการใช้งานหน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้า เราสามารถเข้าถึงหน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้าได้ โดยคลิกไปที่เมนู เลือกไปที่สินค้าคงคลัง รายการดำเนินการ เลือกไปที่รายการเตรียมจ่ายสินค้า คลิกเข้าไปที่เมนูนี้ หรือจะนำ short key G I L ไปพิมพ์ที่ช่องนี้ แล้วกด Enter ก็จะสามารถเข้าสู่หน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้าเช่นเดียวกันค่ะ หน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้า จะแสดงรายการเตรียมจ่ายสินค้าทั้งหมด โดยเรียงจากวันที่ล่าสุด และเลขที่เอกสาร ซึ่งในระบบจะมีการเตรียมจ่ายสินค้าจากเอกสารต่างๆ เช่น ใบจองสินค้า ใบกำกับภาษี ใบขอโอนย้ายสินค้า ใบส่งคืนสินค้า เป็นต้น ในหน้านี้นะคะจะแสดงให้เห็นว่ามีเอกสารใดบ้างที่เตรียมจ่ายสินค้าออก แสดงเลขที่เอกสาร แสดงวันที่ทำรายการ แสดงชื่อลูกหนี้ แสดงรายละเอียดของเอกสาร แสดงจำนวนสินค้าที่สั่งจ่าย แสดงจำนวนสินค้าที่จ่ายออกไปแล้ว แสดงวันที่สร้างเอกสารตามเลขที่เอกสารนะคะ แสดงชื่อผู้ทำรายการ แสดง status หรือสถานะของแต่ละเอกสาร ซึ่งในหน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้านะคะ จะแสดงเฉพาะรายการเอกสารที่มีสถานะเป็น Wait for Good Issuing คือรอเตรียมจ่ายสินค้า และสถานะเป็น Partially Complete คือจ่ายสินค้าไปแล้วบางส่วน เพื่อให้เห็นเฉพาะงานเตรียมจ่ายสินค้าที่ยังไม่เสร็จนะคะ ส่วนเอกสารที่มีสถานะเป็น Fully Complete หรือมีการจ่ายสินค้าเรียบร้อยแล้ว จะไม่แสดงรายการ แต่สามารถค้นหาเอกสารได้นะคะ และในหน้านี้ก็แสดงเจเนเรตเป็นคือวันที่ทำรายการจริง แล้วก็ชื่อผู้ทำรายการ คลังสินค้า วิธีการจ่ายสินค้าออกนะคะ สามารถทำได้สองวิธีคือ หนึ่ง จ่ายสินค้าตามเอกสาร โดยไม่ต้องเข้าไปดูรายการสินค้า ซึ่งทำได้เฉพาะสินค้าที่ควบคุมจำนวน ไม่ได้ควบคุมด้วย Serial Number นะคะ ทำได้โดยคลิกถูกเลือกที่หน้าเอกสารที่ต้องการเบิกจ่ายสินค้าออกค่ะ สามารถติ๊กเลือกได้มากกว่าหนึ่งรายการนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ให้กด Submit เพื่อทำการจัดจ่ายสินค้าออกค่ะ การบันทึกจ่ายสินค้าวิธีนี้นะคะ จะถือว่าตัดเบิกสินค้าเต็มจำนวนทันที โดยในรายการเอกสารจ่ายสินค้า จะเปลี่ยนสถานะเอกสารจาก Wait for Good Issuing เป็น Fully Complete ทันที อันนี้เราจะมากดปุ่ม Refresh นะคะ เราจะเห็นว่าเอกสารที่เราได้ทำการตัดจ่ายสินค้าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะไม่แสดงรายการ เพราะว่ามีสถานะเป็น Fully Complete ไปแล้วนะคะ แต่เราสามารถค้นหาเอกสารได้นะคะ โดยคลิกไปที่ปุ่ม Search เลือก Status Bar ให้เป็น All นะคะนะคะ เราจะเห็นว่า สอง เอกสารที่เราเพิ่งทำการตัดจ่ายไปเมื่อสักครู่ ได้มีสถานะเป็น Fully Complete แล้วนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ คือการจ่ายสินค้าแบบบางส่วนหรือทั้งหมด โดยต้องคลิกเข้าไปในเอกสารนะคะ เราทำการเลือกเอกสารที่เราต้องการนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปในเอกสารนะคะ เราก็จะเห็นรายการที่เตรียมจ่ายสินค้าออกนะคะว่าเป็นรหัสสินค้าใดนะคะ จากนั้นก็มาทำการกรอกจำนวนที่จ่ายในช่องจำนวนที่จ่ายที่จะจ่ายนี้นะคะ โดยสามารถใส่จำนวนสินค้าเพียงบางส่วนหรือตามจำนวนที่เบิกจ่ายจริงได้นะคะ การบันทึกจ่ายสินค้าวิธีนี้นะคะ หากใส่จำนวนสินค้าที่ต้องการเบิกจ่ายเท่ากับสินค้าที่เบิกจากตัวอย่างนะคะ เช่น จำนวนที่สั่งเบิกมี ยี่สิบ ส่วนจำนวนสินค้าที่ต้องการจ่ายเท่ากับ ยี่สิบ เช่นเดียวกัน เมื่อกด Submit ในรายการเอกสารจะเปลี่ยนสถานะเป็น Wait for Good Issuing เป็น Fully Complete ทันทีนะคะ เราจะกลับไปดูรายการเอกสารตัวนี้นะคะเมื่อสักครู่เราได้ทำการเบิกจ่ายสินค้าไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการเบิกจ่ายสินค้าทั้งหมด จึงทำให้เอกสารใบนั้นมีสถานะเป็น Fully Complete และไม่แสดงรายการอยู่นะคะ แต่สามารถค้นหาเอกสารได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เมื่อเอกสารเมื่อสักครู่นี้ มีการสั่งจ่าย ยี่สิบ แล้วก็ได้มีการจัดจ่ายสินค้าออกไปแล้ว ยี่สิบ นะคะ และมีสถานะเป็น fully complete ดังตัวอย่างค่ะ ส่วนในกรณีที่ทำการใส่จำนวนสินค้าเพียงบางส่วนนะคะ ตัวอย่างเช่น จำนวนที่สั่งมี ห้า แต่เราทำได้ทำการเบิกจ่ายสินค้าออกจริง เท่ากับ สอง นะคะ แล้วกด Submit รายการจ่ายสินค้านั้นจะเปลี่ยนสถานะจาก Wait for Good Issuing เป็น Partially Complete นะคะ ส่วนการจ่ายสินค้าที่ควบคุมด้วย Serial นะคะ ต้องคลิกเข้าไปในเอกสาร ระบบจะแสดงหน้าจอ ไม่ต้อง Add Serial นะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ คลิกเลือกเอกสารที่ต้องการตัดจ่ายสินค้าออกนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นรายการสินค้าที่เราจะทำการตัดจ่ายสินค้าออกนะคะ เนื่องจากสินค้าเป็นสินค้าที่ควบคุมด้วย Serial นะคะ จึงต้องกด Add Serial เข้าไป ให้กดที่ Add Serial นะคะ เมื่อกดแล้วระบบก็จะแสดงหน้าเพิ่มรายการควบคุมสินค้ารายตัวมาให้นะคะ เพื่อระบุ Serial Number ค่ะ กรอก Serial Number ที่ต้องการจ่ายออกเลยนะคะ หรือจะทำการยิง Serial Number ก็ได้ค่ะ สามารถกรอก หนึ่ง Serial เท่ากับ หนึ่ง จำนวนนะคะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด Submit เพื่อบันทึกการเบิกจ่ายสินค้านะคะ เราก็จะเห็นว่าจำนวนที่สั่งเป็น สาม นะคะ เราได้ทำการเบิกจ่ายสินค้าออกไปแล้ว สาม และเมื่อเรากลับไปดูที่หน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้านะคะ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น Fully Complete จบวิดีโอแนะนำการใช้งานหน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้าค่ะ